พี่น้องชาวอำเภอบางเลนนะครับนครปฐม พี่น้องชาวเพชรเกษมนะ กรุงเทพมหานครนะครับและอีกหลายๆสถานที่วันนี้เป็นงานวันที่สองงานวันรำลึกหนึ่งปีการจากไปของ ราชินีเพลงลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ วันที่สิบสามเนาะวันที่สิบสามเนี่ยไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดเนี่ยงานก็จะเป็นการไปลองแบบนี้
ร้อนรน หลายคน ที่พบ พอเขา ได้ ซบต้องมี หลบลองหน วางทิ้งดัง
ฟัง ฟังทางนี้ สำหรับร้านค้านะครับ นะ ทางคณะกรรมการแจ้งมาว่า ให้ท่านช่วยลดกระแสไฟลงนิดนึงนะครับแต่ทุกๆร้านเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เครื่องปั่น สี่ร้อย เค วี เอ เรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้ใช้ระบบไฟหลวง นะครับระบบไฟหลวงก็ นะเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวถ้าท่านไม่ช่วยกันลดไฟ
วันหยุดพักไม่มี บวชชีดี ไหม หลวงพ่อ เจ้าค่ะ ลูกหมดปัญญา เหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวังรักทุกรายสุขวุ่นวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจ ถวายวัดเลย แม่ทุกปีว่าหนูว่าตั้งใจจะมาทุกปีให้ได้ทุกปี แล้วทุกปีที่มาถ้าใครที่ตามตามหนูทุกปี จะเห็นว่าลูกบอลที่แม่จับให้ทุกปีแม่ให้โชคทุกปี แล้วก็หนูไม่คิดว่าครั้งนี้ที่หนูขอพรแม่ไปแล้ว แล้วจะเกิดปาฏิหาริย์อีกครั้ง ซึ่งปีที่แล้วก็ขอพรแม่ไฟก็ดับแบบนี้ ปีนี้ขอพรแม่อีก หนูคิดว่าแม่น่าจะรับรู้ในสิ่งที่หนูบอกแล้วก็สิ่งที่หนูขอ
เมื่อกี้ร้องร้องอยู่แล้ว ไฟดับพรึบเลยรู้สึกยังไงบ้างครับ
หนูรู้สึกว่า อ่าแม่ผึ้งอ่ะเป็นครูบาอาจารย์หนูเนาะเวลาทุกครั้งที่เวลาเราไปงานหรือมีคอนเสิร์ตหรือทำอะไรเงี้ยเราจะนึกถึงแม่ ก็คือครูในดวงใจของเรา ซึ่งตอนที่ขอพรแม่อะก็บอกว่าแม่ถ้าแม่รับรู้ให้ให้ให้แม่บอกหนูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริง ๆ ตัวหนูเองอ่ะก็อาจจะมีเซนส์เบาๆนิดนึงทุกครั้งที่เวลาแม่แม่มาหรือแม่จะมาบอกอย่างเงี้ยค่ะ จะมีความรู้สึกกับตัวเอง แต่พอปีเนี้ยพอร้องเพลงปุ๊บแล้วไฟดับนึกทำให้นึกถึงย้อนปีที่แล้ว ตอนที่หนูร้องเพลงแล้วไฟดับเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าแม่ผึ้งน่าจะรับรู้ได้ในสิ่งที่หนูมาบอก แล้วก็สิ่งที่หนูมาขอแม่ เอาสองก็พอเนาะ เอาสองหรือสามสองเนาะ
สอง อืม อุ๊ย
อุ้ยนี่เหมือน
เลขสามอีกแล้ว
โอเค อีกรอบนะคะ
อ่า เออ โอ้ย สามสอง อ่า เออ